ไปเลสิกมาแล้วมองไกลชัดเจนดี แต่อ่านหนังสือไม่ชัดเกิดจากอะไรมาดูกันครับ สภาวะแบบนี้จะเกิดในคนที่อายุ 38-39 ขึ้นไปนะครับที่จะมีภาวะของสายตายาวร่วมด้วยนะครับเวลาที่คุณหมอทำเลสิกนะครับจะทำที่ผิวกระจกตาด้านหน้านะครับอันนี้คือด้านหน้าของลูกตาเรานะครับ จะแก้ไขภาวะสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงนะครับ จะแก้ไขที่ ระยะมองไกลอย่างเดียว แต่ภาวะของสายตายาวตามวัยนะครับสาเหตุตำแหน่งของเลนตาตรงนี้นะครับคนละตำแหน่งกันดังนั้นการเกิดสายตายาวก็จะยังมีทำให้การอ่านระยะใกล้เนี่ยไม่ชัดจะต้องใช้แว่นตาช่วยสำหรับท่านใดที่อยากจะทำเลสิกนะครับปรึกษากับจักษุแพทย์ก่อนนะครับว่าท่านมีสายตาแบบนี้ความหนากระจกตาเท่านี้เหมาะกับเทคนิคตัวไหนไม่ว่าจะเป็นเลสิก standard femto PRK หรือ ReLEx SMILE นะครับแต่ละเทคนิคก็จะเหมาะกับแต่ละคนนะครับซึ่งราคาก็จะแตกต่างหลังจากที่ทำเลสิกเสร็จแล้วมองไกลเป็นไงอ่านหนังสือเป็นยังไงก็อย่าลืมปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ